ข้างในเนี้ยมันคือนี่ครับเขาเขียนเลยว่าซื้อที่ไม่ใช่ model plane ก็คงไม่ได้เนาะข้างในนี้ก็เป็น model plane เราอยู่ในช่วงของการ แกะกล่อง อันนี้ แกะอะไรดีอะแกะแบบชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกัน3เมตร90
นั่นแหละ3 เมตรครึ่ง3 เมตรครึ่งที่เหลือ
ตอนนี้หนักใจว่าจะเข้าบ้านยังไง แล้วจะเก็บตรงไหน ต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ไอเฮิร์บเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ยืนอยู่ข้างกล่องใบหนึ่งซึ่งเป็น ใบที่ ใหญ่มากเอาเป็นประมาณว่า นี่รถ นะครับใหญ่ประมาณรถคันหนึ่งได้ซึ่ง วันที่มาส่งอะ รถ6ล้อเข้ามาในหมู่บ้านต้องไปจ้างรปภ.มาช่วยยก4คนไม่งั้นเอาลงไม่ได้เพราะตอนมันมาเขาใช้โฟล์คลิฟต์ตักขึ้นมา ตอนมาส่งที่บ้านอะ บ้านคนก็ไม่มีโฟล์คลิฟต์นะน้ำหนักเนี่ยดูจากไม้แล้วกันแค่กล่องลังไม้เนี่ย ก็หนักแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในกล่องใบนี้มีอะไรแล้วจะทำการรีวิว unbox ให้เห็นแบบสดๆกันไปเลยว่าข้างในนี้เป็นอย่างไงแล้วขั้นตอนการประกอบนะครับทำอะไรบ้างนะครับเฉลยก่อนอย่างแรก ข้างในนี้มันคือนี่ครับเขาเขียนเลยว่า Please handle with great care do not throw down นะมันคืออะไร Model Plane Shell นี่แหละ แล้วก็ fragile ก็คือแตกนะมันก็คือ model plane นี่เองนะครับแน่นอนเราช่องเป็นทำเครื่องบินเพราะฉะนั้น ซื้อที่ไม่ใช่ model plane ก็คงไม่ได้เนาะข้างในนี้ก็เป็น model plane นะครับแต่อยากรู้ไหมว่า มันเป็น เครื่องบินชนิดอะไรเดี๋ยวตามกันมาดูเลยนะครับ ขั้นแรกพี่ว่าต้องเปิดฝาออกก่อนไหม เปิดแบบ เปิดไปเลยอะขั้นแรกพี่ว่าเราต้องไปแกะฝาไอ้นาปล่อยลูก ไม่งั้นมันจะฝาอย่างเดียวก็หนักแล้ว เดี๋ยวรอนะ อยู่นี่แหละเดี๋ยวมาเดี๋ยวต้องเข้าไปหยิบไขควงก่อน อ่ะมารีวิวต่อ ตอนนี้ เราอยู่ในช่วงของการ แกะกล่อง อันนี้ แกะอะไรดีอะแกะแบบชิ้นเล็กๆก่อนแล้วกัน อันนี้คือ fin rudder มาดูงาน ว่างานเป็นยังไง โอ้
ว้าว
อ๋อ นี่มันจะอยู่อย่างนี้
ดูดีเวอร์
มี2 อัน เนี่ย
อ๋อ
A10 A10
อ๋อ
นี่คือ A10
ตรงหางกับตรงกลางใช่ไหม
อันนี้คือ rudder เขา ก็ จะเห็นว่า นี่ rivet หนามาก แล้วก็ อันนี้เป็นแบบปุ่มๆมาเลยเนี่ย สมจริงมากดูดิ ใหญ่ บึ้มเลย ต้องดูต่อไป อันนี้น่าจะเป็น แทน elevator แทนหาง แกะนิดหน่อยพอเนาะ เพราะว่า เราต้องเตรียมประกอบ แต่มันทำนาน คงไม่ได้มาถ่ายหรอกมั้งถ่ายเล็กๆน้อยๆ
แต่ต้นเสร็จแล้ว
ไม่งั้นไอ้อ้ำต้องมากินนอนที่บ้านพี่นี่แหละ นี่คือ A10 Thunderbolt เป็นเครื่องบินรบ ของอเมริกา นี่คือแผน Elevator ของมัน เฉพาะ Stab Elevator โอ้โห ใหญ่ ใหญ่จริงๆ เทียบกับตัวนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่จริงจัง เดี๋ยวเราจะรีบประกอบให้เสร็จภายใน1เดือน
ปากวันเลย
ไม่น่าทัน ก็อีกสักเดือน2เดือนหรอมั้ง ไม่น่ายากมากหรอก
ไม่รวมมัน
ก็เสียบๆเข้าไปเดี๋ยวก็ได้เองแหละ
ไอ้สักชิ้นสักชิ้นอ่ะ
เอาอีกสักชิ้นไหมนี่ อันนี้น่าจะเป็นตัวเครื่องมัน
ว้า
โอ้โหใหญ่จริงว่ะ คือลำตัวมันจะเป็นแบบ มีหางตั้งอย่างนี้ แล้วปีกยาวๆ แล้วมีเครื่อง2อันที่หางที่หาง อันนี้คือเครื่อง ลำนี้เราจะใส่ 24 กิโล2ตัว
อ่าเครื่องสอง
เท่าไหร่48
ฮะ
ใช่ปะ
แรงขับทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ48 กิโล
ไม่
ฮะ
คิดว่ามันจะ over ไหม over หรือว่า
ไม่โอเวอร์หรอกมั้ง
แต่ว่ามันเบามากเลยนะ
มีลำใหญ่ ไม่โอเวอร์หรอก พอดีพอดี อุ้ย โอ้ย อันนี้คือ นี่
เครื่องอยู่ในนี้เหรอ
เครื่องมันซ่อนอยู่หลังนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นแบบจำลองของจริง แต่เครื่องมันซ่อนอยู่ข้างหลังนี้ น่าจะเปิดได้นะในเนี้ยเดี๋ยวดูก่อน
เปิดไม่มีที่เปิดนะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีปุ่มเปิดเหมือนมันเชื่อมกันไปเป็นแผ่นเดียว
อ๋อ ดูละ เวลาที่ วางก่อน เวลาที่เราจะใส่เครื่อง แปลว่า ต้องเอากลมๆนี่ออกก่อน ถึงจะใส่ได้ ใหญ่จริง ทีนี้เรียงก็ได้ แล้วแกะเลยก็ได้แกะทุกชิ้นแล้วก็เรียงไว้ตั้งแต่ห้องทำข้างนอกข้างในไม่มีที่เดี๋ยวจะทำการเอาทุกชิ้นในนี้นะ ออกไปวางให้ดูเป็นตัวลำว่าเวลาประกอบมาแล้วเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะ โอ้ย นี่ปีกแค่ส่วนเดียวนะเนี่ย
หรือว่า
ไม่ใช่ปีกทั้งหมดนะปีกแค่ครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งด้วย หายครึ่งนึง คนจะตกใจไหมว่าเรามีจรวดอยู่ในบ้านยาวขนาดนี้เหมือนของจริงอยู่เหมือนกันนะ
เหมือนเลยนะเนี่ย
เขมรเห็นแล้วตกใจเนี่ย โอ้สูงอะเนี่ย ดูดิ
สูงกว่าแอนนาเอา <laughs> จรวดอะ
มันลอยพื้นมันขี้โกง
สูงกว่าแอนนา
<laughs> เออ เอาละ เราก็ได้ ตัวเครื่องบินแล้ว เป็นประมาณแบบนี้ เดี๋ยวลองจะมาวัดความยาวเอาแค่ปีกก่อนแล้วกันปีกนี่น่าจะวัดง่ายสุดคิดว่าปีกนี้จะมีความยาวเท่าไหร่ จากสายตา
3 เมตรครึ่ง
เอาคร่าวๆนะ3เมตร90
นั่นแหละ3 เมตรครึ่ง3 เมตรครึ่งที่เหลือ
ตอนนี้หนักใจว่าจะเอาเข้าบ้านยังไง แล้วจะเก็บตรงไหน อลังการมาก ดีดีไอเดียดีเนี่ยบอกให้รื้ออย่างนี้ออกมา ไอเดียดีมากอลังการสุดๆ A-10 Thunderbolt เครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่ขึ้นชื่อว่าอึดที่สุดยิงแรงที่สุดในโลกปัจจุบันเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศสหรัฐสำหรับภารกิจสนับสนุนภาคพื้นอย่างแท้จริงและตอนนี้ผมก็ได้มาครอบครองแล้วกับ A-10 Thunderbolt จุดเด่นของเขาคือมีปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตรอยู่ข้างหน้านะครับผม ที่ชื่อว่า GAU-8A Avenger นะครับยิงได้ 3,900 นัดต่อนาทีออกแบบมาเพื่อแน่นอนทำลายรถถังโดยเฉพาะส่วนลำตัวเนี่ยทำจากไทเทเนียมทนกระสุนขนาด 23 มิลลิเมตรได้หมายถึงยิงยังไงก็ไม่ตกนะถ้าไม่แรงกว่านี้ <laughs> แต่ ของเราเป็นลำตัวที่ ไม่ทนรถถังไม่ทนอะไรนะ แค่ขูดนิดเดียวหรือว่าตอนนี้โปรดิวเซอร์เราเดินมาเหยียบก็แตกแล้ว จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเนื่องจากเป็นเครื่องบินปีกตรง มีอาการบินเลยอาการบินเนี่ยจะบินได้ช้า ประวัติการรบที่สำคัญก็คือเคยรบในสงครามอ่าวปี 1991 หรือ Gulf War นะครับทำลายรถถังไปมากกว่า 900 คัน แล้วก็ที่สำคัญนะในการทำลายตอนนั้น 900 คันเนี่ย A-10 Thunderbolt เนี่ยถูกยิงตกไม่กี่ลำ นั่นหมายความว่าใช้ A-10 แบบไม่กี่ลำ ที่ถูกยิงตกไปทำลายรถถังไปเกือบพันรถถังอ่ะคือเยอะมากนะครับ นั่นเลยเป็น จุดกำเนิดของ A-10 Thunderbolt และมีชื่อเสียงยาวนานจากสมัยนั้นมาถึงปัจจุบันนะครับ เอาล่ะ นี่คือ A-10 นะครับ ก็ อย่างที่ คนถ่ายภาพผมบอกว่าถ้ารถถังมาเห็นไอ้เนี่ยต้องหนีเลย เพราะว่าประสิทธิภาพการทำลายล้างภาคพื้นดินของเขาเนี่ยสุดยอดมากนะครับ แล้วนี่คือลำ A-10 เครื่องบินเนื่องจากมันลำใหญ่มาก ขั้นตอนการประกอบไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ ก็เครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ทั้งสองเครื่อง นะ ก็เป็นขนาด 24 กิโลกรัม 2 ตัวก็คือทั้งหมด 48 กิโลนะ น่าจะบินลำนี้ได้สบาย แต่ลำนี้มันคงไม่ได้แบบบินเร็วรวดเร็วทำท่าทางได้เยอะแยะอะไร เพราะมันเป็นเครื่องบินแบบ สไตล์ปีกตรง นะ ก็จะบินแบบเรื่อยๆ บินแบบสเกล ถ้านับตอนนี้ก็คือไซส์ใหญ่สุดในบ้าน เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนการประกอบแล้วก็บินนะครับ ติดตามไว้ในช่องนี้ ลาไปก่อนนะ EP นี้ บ๊ายบาย ทุกคน